กอดรัด Field Trip แขกรับเชิญของเรานะครับ วันนี้เป็นสะใภ้เจ้า คุณฮาน่านั่นเอง และวันนี้นะครับเราพามาท่องดินแดนมหัศจรรย์กันที่ Bangkok Oasis Hotel X Secret Wonderland นั่นเอง เป็นโรงแรมและคาเฟ่แห่งความลับในดินแดนมหัศจรรย์ใจกลางเมืองเลยครับ จริงหรือไม่จริงสามีติดตัวพ่อ
จริงหรือไม่จริง
ใช้เสน่ห์คว้าใจมาได้อย่างง่ายดาย
เขาเห็นมาที่ความงามของเราก่อน แล้วเขาก็พุ่งเข้ามา
อ๋อ พี่ฮาน่าอยากอวดชีวิตน่าอิจฉาอยากได้อะไร สามีก็พร้อมจัดให้
ถ้าเมียอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง วาเลนไทน์ได้อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ได้อะไร
เปิดออกมาละ เขาบางทีเนี่ยจะซื้อกีตาร์ตัวละสามหมื่นอะ
ค่ะ
โทรมาแล้วโทรอีกจะซื้อไปดีไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วหันมามองตายละกระเป๋าเรา ซื้อกีตาร์ได้สิบตัว อะซื้อเลยผัวอะไรเงี้ย
ลูกคืออุปสรรคทำแมตช์กระชับรักกับสามีลดลง
หม้อแรกเนี่ยครับจะเป็น Secret in the Pot นะครับจะเป็นข้าวหน้าเนื้อพิเศษนะครับแล้วก็จะมีพวกเกรวี่ด้วยนะครับร้านเราเนี่ยจะเน้นถ่ายรูปเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับอาหารอร่อยชัวร์เลยครับรายการที่สองนะครับจะเป็นเผือกทอดสูตรคุณย่า
เฮ้ย และอันนี้ต้องทานคู่กับอะไรครับ
คู่กับเนี่ยครับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมนะครับ
นี่คือสูตร original
เรามาล้วงเคล็ดลับไม้เด็ดมัดใจสามีให้อยู่หมัดของพี่ฮาน่ากันดีกว่า
เราทำตัวให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องมาปิดบังอะไรกัน สามารถเปิดเผยกันได้แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นเจ้าชีวิตซึ่งกันและกัน
อืม